ตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กกำลังจะเปิดให้เทรดสินทรัพย์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชน ข่าวใหญ่ที่ทุกคนพูดถึง แต่เบื้องหลังประกาศอย่างเป็นทางการ มันมีร่องรอยบางอย่างที่น่าสนใจซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาปะติดปะต่อเรื่องราวกันว่า เทคโนโลยีของใครกันแน่ที่อาจจะเป็นหัวใจของระบบปฏิวัติวงการนี้
การเคลื่อนไหวของ NYSE ครั้งนี้ เป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่เลย คุณสมบัติของแพลตฟอร์มใหม่ที่ประกาศออกมา มันบอกทิศทางได้ชัดเจน
ยังไงบ้าง
เริ่มจากการเอา Engine จับคู่ซื้อขายเดิมที่ชื่อว่า Pillar มาเชื่อมกับเครื่องมือบล็อกเชนตัวใหม่ แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ อยู่ที่การชำระบัญชีหรือ Settlement
ที่จะเกิดขึ้นบนเชน
ใช่ เกิดขึ้นบนเชนแทบจะในทันที ไม่ต้องรอรอบ T plus 1 หรือ 1 วันทำการเหมือนที่เป็นอยู่
การรอคอย1วันนี้แหละคือต้นทุนมหาศาลที่เงินทุนถูกแช่แข็งไว้ในระบบทั่วโลกเป็นล้านล้านดอลลาร์
ถูกต้อง
การทำให้มันเกิดขึ้นทันที คือการปลดล็อกเงินทุนมหาศาลออกมาให้หมุนเวียนได้เร็วขึ้น
มันคือการปฏิวัติประสิทธิภาพของตลาดทุน และไม่ใช่แค่นั้น แพลตฟอร์มนี้ยังรองรับสิ่งที่เรียกว่า dollar based orders
หมายความว่าเราซื้อหุ้นเป็นเศษส่วนได้
ใช่เลย สามารถซื้อขายหุ้นหรือ ETF เป็นเศษส่วนได้ตามจำนวนเงินที่มี ไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นหน่วยเต็มๆอีกต่อไป มันการเปิดประตูให้นักลงทุนรายย่อยเข้าถึงสินทรัพย์ได้ง่ายขึ้นมาก
และก็ยังมีการใช้ stablecoin
ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือการรองรับ stable coins เป็นสื่อกลางในการทำธุรกรรม และสุดท้ายคือสถาปัตยกรรมที่ออกมาเป็น multi chain
คำว่า multi-chain นี่หมายความว่าพวกเขาไม่ได้ผูกติดกับบล็อกเชนใดบล็อกเชนหนึ่ง แต่สร้างระบบที่พร้อมจะเชื่อมต่อกับเชนไหนก็ได้ในอนาคต
เหมือนสร้างสนามบินที่รองรับเครื่องบินได้ทุกสายการบิน
เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต
ใช่ คือไม่ว่าใครจะชนะในสงครามบล็อกเชน แพลตฟอร์มนี้ก็ยังทำงานต่อไปได้
ซึ่งทั้งหมดนี้มันไปสอดคล้องกับแนวคิดใหญ่ที่ Fidelity Digital Assets เคยพูดถึง
เรื่องตู้คอนเทนเนอร์ว่าสินทรัพย์ดิจิทัลจะเปลี่ยนโลกการเงินเหมือนที่ตู้คอนเทนเนอร์เปลี่ยนโลกการค้า ซึ่งเป็นคำอุปมาเดียวกับที่คริสลาสันจาก Ripple เคยใช้อธิบายวิสัยทัศน์ของเขา
คำอุปมาเรื่องตู้คอนเทนเนอร์นี่มันสะท้อนภาพได้ชัดเจนมาก ลองขยายความหน่อยว่าแก่นของมันคืออะไร
แก่นของมันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องประสิทธิภาพนะ ลองนึกภาพโลกก่อนมีตู้คอนเทนเนอร์ การขนส่งสินค้าข้ามประเทศคือฝันร้าย
วุ่นวายมาก
สินค้าแต่ละอย่างบรรจุในหีบห่อขนาดไม่เท่ากัน พอถึงท่าเรือก็ต้องใช้แรงงานคนมหาศาลขนลงจากเรือ แล้วเปิดหีบห่อเพื่อจัดเรียงสินค้าใหม่สำหรับส่งต่อไปยังจุดหมายอื่น มันช้า แพง
แล้วก็ผิดพลาดง่าย
สุดๆเลย เหมือนกับการโอนเงินข้ามประเทศในปัจจุบัน ที่เงินต้องวิ่งผ่านธนาคารตัวกลางหลายทอด แต่ละทอดก็มีระบบของตัวเอง มีค่าธรรมเนียม มีความล่าช้า
แปลว่าหัวใจของมันไม่ใช่แค่เรื่องความเร็ว แต่คือการสร้างภาษากลางที่ทุกคนตกลงจะใช้ร่วมกัน เหมือนกับที่ตู้คอนเทนเนอร์ทำให้ท่าเรือที่แหลมฉบัง คุยกับท่าเรือที่รอตเทอร์ดัมรู้เรื่องได้โดยไม่ต้องมีล่าม
นี่คือการแก้ปัญหาที่รากฐานเลย
ใช่เลย นั่นคือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง
ตู้คอนเทนเนอร์คือมาตรฐานที่ทุกคนยอมรับ มันไม่สนว่าข้างในคืออะไร จะเป็นรถยนต์หรือกล้วยหอม ขอแค่ยัดลงในกล่องสี่เหลี่ยมขนาดมาตรฐานนี้ได้
ทุกคนก็พร้อมจัดการต่อ
ทุกท่าเรือ ทุกรถไฟ ทุกรถบรรทุกทั่วโลก ก็พร้อมจะจัดการต่อได้ทันที ผลคือการค้าโลกเติบโตกว่า 700%
สิ่งที่ Ripple พยายามจะบอกก็คือ Interledger Protocol กับ XRP Ledger ก็คือสิ่งเดียวกัน
ถูกออกแบบมาให้เป็นตู้คอนเทนเนอร์สำหรับโลกการเงิน มันเป็นโปรโตคอลกลางที่ทำหน้าที่เชื่อมทุกระบบเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคาร PayPal หรือ Bitcoin
ในขณะที่คนส่วนใหญ่จะมองว่า Bitcoin หรือ Ethereum คือบริษัทขนส่งเจ้าใหญ่ แต่ลาสันกลับมองว่า พวกนั้นยังมีข้อจำกัด
เหมือนท่าเรือที่ออกแบบมาเพื่อรับสินค้าชนิดเดียว พอมีสินค้าหลากหลายประเภทเข้ามาก็เริ่มติดขัด
เป็นแบบนั้น
ถูกต้องเลย การเพิ่มธุรกรรมเข้าไปในบัญชีของ Bitcoin ก็เหมือนการเพิ่มรายการเข้าไปในฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ที่ทุกคนต้องแบกรับร่วมกัน มันทำให้ทั้งระบบช้าลง
แต่ตู้คอนเทนเนอร์ไม่เป็นแบบนั้น
ตู้คอนเทนเนอร์ที่ถูกขนถ่ายที่ลอสแอนเจลิสไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับตู้คอนเทนเนอร์ที่แอมสเตอร์ดัม นี่คือปรัชญาเบื้องหลัง XRP Ledger ที่เน้นความเรียบง่าย ต้นทุนต่ำ และทำงานร่วมกับระบบอื่นได้อย่างอิสระ
ไม่ได้พยายามจะเป็นทุกอย่าง
แต่พยายามจะเป็นตัวเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน
การเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้ ต้องอาศัยความเข้าใจและการยอมรับจากสถาบันการเงินดั้งเดิม ซึ่งดูเหมือน Ripple ก็พยายามอย่างหนักในการให้ความรู้แก่ธนาคารและหน่วยงานกำกับดูแล
อย่างบทความของ Matthew Osborne ที่เผยแพร่ผ่าน OMFIF
ซึ่งเป็นเวทีของกลุ่มธนาคารกลางโดยเฉพาะ
บทความนั้นเป็นการส่งสารถึงผู้คุมกฎโดยตรงเลย
เขาต้องการจะสื่ออะไร
เขาพยายามจะบอกว่า stablecoin ไม่ได้มาเพื่อทำลายระบบการเงินเดิม แต่มาเพื่อเป็นส่วนเสริมที่จะทำให้มันดีขึ้น
เป็นสะพาน
มันคือสะพานเชื่อมระหว่างโลกการเงินเก่ากับโลกดิจิทัล ประโยชน์ของมันชัดเจนมาก ทั้งการชำระเงินข้ามพรมแดนที่เร็วและถูกลง การ settlement สินทรัพย์บนบล็อกเชนแบบทันที และการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้สินทรัพย์ค้ำประกัน
ซึ่งก็ทำให้ธนาคารกลางเหลือทางเลือกไม่มากนัก
คือจะต่อต้านแล้วถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หรือจะหาทางนำเทคโนโลยีนี้เข้ามาอยู่ในระบบภายใต้การกำกับดูแลที่เหมาะสม
มีข้อเสนออะไรที่จับต้องได้บ้าง
ออสบอนเสนอทางออกที่น่าสนใจ เขาบอกว่าธนาคารกลางควรเปิดประตูให้ stablecoin ที่มีการกำกับดูแลที่ดี สามารถนำสินทรัพย์ที่ค้ำประกันไว้ มาฝากในบัญชีของธนาคารกลางได้โดยตรงเลย
เดี๋ยวนะ การอนุญาตให้ stablecoin ฝากสินทรัพย์ไว้กับธนาคารกลางได้โดยตรง ฟังดูเป็นการปฏิวัติเลย แต่มันก็เสี่ยงใช่ไหมล่ะ
ในมุมของธนาคารกลาง เขาจะมองว่านี่คือการเปิดประตูให้เอกชนเข้ามามีบทบาททัดเทียมกับเงินของรัฐหรือเปล่า
นั่นสิ
เป็นความเสี่ยงที่ต้องจัดการ แต่การไม่ทำอะไรเลยอาจเสี่ยงกว่า ข้อเสนอนี้คือการดึงความเสี่ยงเข้ามาอยู่ในที่ที่ควบคุมได้ แทนที่จะปล่อยให้มันเติบโตอยู่นอกระบบ
เพื่อสร้างความเชื่อมั่น
ใช่ การทำแบบนี้จะสร้างความเชื่อมั่นมหาศาลให้ผู้ใช้งาน เพราะพวกเขารู้ว่าเงินสำรองนั้นปลอดภัยจริง ๆ อยู่ที่ธนาคารกลาง และมันยังช่วยตัดความเสี่ยงที่อาจลุกลามจากบริษัท Stablecoin มาสู่ระบบธนาคารพาณิชย์เดิมด้วย
แล้วยังมีเรื่องสภาพคล่อง
ออสบอร์นยังเสนอให้ Stablecoin เหล่านี้เข้าถึงระบบเสริมสภาพคล่องฉุกเฉินของธนาคารกลางได้ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ตลาดตื่นตระหนกเหมือนวิกฤต Dash for Cash ในปี 2020
คือยอมรับไปเลยว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของระบบแล้ว
มันคือการยอมรับว่า Stablecoin เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศการเงินสมัยใหม่ไปแล้ว
โอเค เราเห็นภาพใหญ่แล้วว่าเทคโนโลยีอย่าง Interledger มันทรงพลังขนาดไหน และมีความพยายามผลักดันให้ Stablecoin เป็นที่ยอมรับในระดับนโยบาย แต่คำถามคือ แล้วสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง NYSE เขาจะเอาเทคโนโลยีนี้ไปใช้ได้ยังไง
ในเมื่อมันยังไม่มีการประกาศจับมือกับ Ripple เป็นทางการ
ใช่ ซึ่งนี่แหละคือจุดที่ BNY Mellon เขามามีบทบาท
จุดเชื่อมโยงที่ซ่อนอยู่มันอยู่ที่ BNY Mellon นี่เอง BNY Mellon หรือ Bank of New York Mellon คือธนาคารเพื่อการลงทุนที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของอเมริกา
และเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาด NYSE
และในขณะเดียวกัน พวกเขาก็เป็นพันธมิตรที่ทำงานร่วมกับ Ripple มาหลายปีแล้ว บทบาทของ BNY Mellon คือการเป็นผู้รับฝากสินทรัพย์ดิจิทัล หรือ Custodian ให้กับสถาบันการเงินขนาดใหญ่
โห พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลย แปลว่าถึงแม้จะไม่มีข่าว Ripple กับ NYSE ตรงๆ แต่เบื้องหลังเขาเดินเกมกันผ่าน BNY Mellon นี่เอง
มันเหมือนเป็นการสร้างสะพานเชื่อมแบบเงียบ
แต่เป็นยิ่งกว่าสะพานเชื่อม
ๆ ใช่ เพราะ Intercontinental Exchange หรือ ICE ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ NYSE กำลังทำงานร่วมกับ BNY Mellon อย่างใกล้ชิด เพื่อเตรียมโครงสร้างพื้นฐานด้านการชำระบัญชี
ให้พร้อมรองรับการเทรด 24/7
และที่เด็ดกว่านั้นคือการรองรับหลักประกันในรูปแบบโทเค็น Tokenized Collateral นี่คือจุดตัดที่ทุกอย่างมาบรรจบกัน
ลองไล่เรียงให้เห็นภาพชัดๆ อีกที
ทรัพย์โทเค็น BNY Mellon คือผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานนั้น และ BNY Mellon ก็คือพันธมิตรของ Ripple
แสดงว่าโครงสร้างพื้นฐานที่กำลังถูกสร้างขึ้นนี้ มีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกออกแบบมาให้รองรับเทคโนโลยีของ Ripple ตั้งแต่แรกแล้ว แม้จะไม่มีใครพูดออกมาตรงๆก็ตาม
แล้วทาง Rees Merritt จากฝั่ง Ripple เองก็ออกมาแสดงความเห็นต่อข่าวของ NYSE ด้วย
แบบนี้ในทางเทคนิคแล้ว แพลตฟอร์มของ NYSE ที่ประกาศออกมา มันเปิดช่องให้เทคโนโลยีอย่าง XRP Ledger เข้าไปมีบทบาทได้อย่างไรบ้าง
ในประกาศของ NYSE ไม่ได้ระบุชื่อบล็อกเชนใดบล็อกเชนหนึ่ง แต่เน้นว่าแพลตฟอร์มเป็นแบบ multi-chain เพื่อความยืดหยุ่น
และที่ต้องจับตาคือ
ในช่วงแรก
ในช่วงแรกมีแนวโน้มสูงมากที่จะใช้เครือข่ายบล็อกเชนแบบส่วนตัว หรือ private permission blockchain
คำว่า private ในที่นี้หมายความว่ารายย่อยอย่างเราๆ จะไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเลยในช่วงแรกใช่ไหม และมันต่างจากระบบปิดของธนาคารที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ยังไง ถ้าสุดท้ายก็ยังมีคนคุมประตูอยู่ดี ถูกต้อง private หรือ permission หมายความว่าต้องได้รับอนุญาตก่อนถึงจะเข้าร่วมเครือข่ายได้ ไม่ใช่ใครก็ได้เหมือนบล็อกเชนสาธารณะอย่าง Bitcoin หรือ Ethereum
เหตุผลคือเรื่องกฎระเบียบ
ก็เพื่อควบคุมให้สอดคล้องกับกฎระเบียบด้านหลักทรัพย์ที่เข้มงวด แต่สิ่งที่มันต่างจากระบบปิดของธนาคารเดิมคือ ประสิทธิภาพและความโปร่งใสภายในเครือข่ายสำหรับสมาชิกที่ได้รับอนุญาต
ทุกคนเห็นข้อมูลชุดเดียวกัน
มีกฎกติกาเดียวกันที่บังคับใช้ด้วย Smart Contract ทำให้การชำระบัญชีเกิดขึ้นได้ทันทีและตรวจสอบได้ ซึ่งนี่คือโครงสร้างพื้นฐานแบบไฮบริดที่เชื่อมโลกการเงินดั้งเดิมหรือ TradFi เข้ากับประสิทธิภาพของบล็อกเชน
และมันเป็นสนามที่ Ripple มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ
เพราะ XRP Ledger ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานในระดับสถาบันการเงินตั้งแต่ต้น ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเงินสดดิจิทัลสำหรับทุกคนเหมือน Bitcoin
ปรัชญาการออกแบบมันต่างกัน
ใช่เลย การที่ระบบของ NYSE ถูกสร้างให้เป็น multi-chain และเน้นการใช้งานแบบ permission ในช่วงแรก ทำให้ XRP Ledger ที่มีความเร็วสูงต้นทุนต่ำ และถูกสร้างมาเพื่องานลักษณะนี้โดยเฉพาะ มีความได้เปรียบอย่างมากในการถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในเชนที่เชื่อมต่อกับระบบ
เมื่อมองย้อนไป NYSE ก็ไม่ได้เพิ่งจะมาสนใจเรื่องนี้ พวกเขาเริ่มจัดสรรทรัพยากรให้เทคโนโลยีบล็อกเชนมาตั้งแต่ปี 2015 แล้ว และมีหลายคนคาดการณ์ว่าปี 2026 จะเป็นปีที่เทคโนโลยีนี้ถูกนำไปใช้งานจริงอย่างเต็มรูปแบบในตลาดการเงิน
แต่ก็มีมุมมองที่น่าสนใจจากเคทลินลอง ผู้เชี่ยวชาญด้านสินทรัพย์ดิจิทัลและกฎหมาย ที่ออกมาเตือนว่าอย่าเพิ่งตื่นเต้นจนเกินไป
เขามองว่ายังไง
เธอมองว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้เป็นเพียงการ tokenizing an analog asset เท่านั้น
หมายความว่าเราก็แค่เอาหุ้นที่เป็นกระดาษ หรือข้อมูลในระบบเก่า มาสร้างเหรียญดิจิตอลแปะทับลงไป แต่ตัวสินทรัพย์พื้นฐานจริง ๆ ก็ยังคงอยู่ภายใต้กฎหมายและโครงสร้างแบบเดิมทุกอย่าง
ถูกต้อง มันคือการปรับปรุงประสิทธิภาพของระบบเก่า แต่ยังไม่ใช่การปฏิวัติที่แท้จริง
แล้วการปฏิวัติที่แท้จริงคืออะไรในมุมของเธอ
ลองชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเปลี่ยนเกมจริง ๆ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อการจดทะเบียนบริษัทสามารถทำบนบล็อกเชนได้โดยตรงตั้งแต่ต้น
ไม่ใช่การเอาบริษัทที่จดทะเบียนแบบเก่ามาทำเป็นโทเค็นที่หลัง
ซึ่งเรื่องนี้ต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายครั้งใหญ่ โดยเฉพาะในรัฐเดลาแวร์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการจดทะเบียนบริษัทของสหรัฐ เธอบอกว่ารัฐแรกที่กล้าออกกฎหมายอนุญาตให้มีการจดทะเบียนบริษัทบนบล็อกเชนได้ จะกลายเป็นผู้กุมความได้เปรียบในเศรษฐกิจยุคใหม่ทันที
นั่นก็เป็นมุมมองที่ช่วยให้เราไม่หลงไปกับกระแสเกินไป มันทำให้ต้องกลับมาตั้งหลักคิดว่า สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติการเงินจริง ๆ หรือเป็นแค่ความพยายามของระบบเก่าที่จะดูดซับเทคโนโลยีใหม่เข้ามา
โดยที่โครงสร้างอำนาจที่แท้จริง ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง
เป็นคำถามที่ต้องหาคำตอบกันต่อไป
แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไร การเคลื่อนไหวของสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง NYSE ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้ว และมันจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่หลายคนคิดค่ะ
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ฝากกดไลค์ให้กำลังใจ กดติดตาม และเปิดแจ้งเตือน COIN101 เพื่อไม่ให้พลาดทุกจังหวะสำคัญ